สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ่แม่นปลาอันน่ะบ่ปลาข้าวมันบ่
บ่บ่บัดนี้ปลามันบ่หลายปานนั้น
จะปล่อยจักโต นี่นี่นี่
ตอนนี้ข้อยเอามารอบแรกน่ะก็เป็น20 30มันหลายปานนี้
กลับมาแต่ยามเบ็ดปลาลุงเอ้ยเดี๋ยวหาปลาลุงเบิ่งก่อนได้จักโต เฮาก็เข้าไปหาเลาะเบิ่งเฮ็ดก็บ่ได้ หัวปลานิลน่ะนะปลาลุงเอ้ย โหปลาโลปลาเล่มันขึ้นมากินหำ บัดเวลาตึกบ่ได้นั่นมันเด้ อยากสิได้ปลานิล
เดี๋ยวเบิ่งอยู่เถียงนาสิเด้อ
ได้ผักขะแยงได้บักขามน้อย ต้มสมกบ ปีเฮาก็เป็นหลายเลยเนาะ โอ้บ่แม่นเดี๋ยวได้ทางนั้นก็เป็น กล้วยเฮาก็ เก็บไปกินสมนะ อะไรไก่ เบิ่งมื้อนี้ สร้างเพิ่นก็ยังเฮ็ดบ้านอื่นอยู่ แต่ยังบ่ทันได้มา
การแล้วก็ การมันนะ กำลังทำธุรกิจเกม
น้องพันตื่น นี่แหละ ดับความคาว ตื่นตุกๆอยู่ นี่กบเฮาโอ้ได้หลายอยู่เด้อ โตน้อยโตใหญ่ นี่ นี่ หากบ่ได้เท่าเมื่อคืนเมื่อคืนได้หลายกว่านี้ อันนี้บักโดเฮ็ดไปน้ำมันคุบให้น้ำสองโต นี่จ้ะกบ แล้วเบิ่งหมักสีดา ถ้าว่าน้อยจอบเศร้าจอบแรงถ้าว่าน้อย เพิ่น ยังมันยังบ่ทันได้ใหญ่ มีอยู่หน่วยใหญ่มันก็มีคือกันเด้หน่วยใหญ่ๆมัน เด้ ทางปลายพู้นเด้ โห สีดาเฮา พอได้กินปะลุงเอ้ย หักดกดกปีนี้นะ อันนี้บ่ห้ามบิดทีมน้ำเท่าไดหน่วย มามือได้นำบ่ตามสองสามหน่วยดึง อยากกิน ว่ามันยังน้อยมันยังน้อย ตื่นมาแล่นหาต้นมักสีดา บ่ได้ธรรมดาได้ปีนี้ ดกแห้งบ่ลูกเอ้ยโห ไม่แต่มักสีดา ดกอหลีเนาะปะลุง ถ้าต่ำๆมันก็มีเบิดทุกงาทุกขอ หน่อไม้เฮาก็ขึ้นสูงแล้วหน่อไม้เฮาก็พู้สาบลาบเลย เฮ้ สูงเบิดแล้วนี่ยังนั่งดินอยู่ตัวนี้ แหนงมันนะ บ่คิด ยามแล้งอะแหนงหนึ่งก็บ่ยัง แกงแกงอยู่ซั่นแหละยามแล้ง มันก็ตัดไปนำ ไปมาเห็นกับของเจ้ามันสิน้อยใหญ่เนาะว่าซั่น น้อยใหญ่อยู่เด้อ โอ้ พากันหดสวนบัดนี้ พอเราให้มาหดสวน ใส่ฝุ่นบักหุ่งไปอีก แล้วเราก็สิซื้อแบบพันธุ์เตี้ยมาปลูกเอา ให้ซุ่มนี่เบิดอันนั้นก่อน หาเห็นบักหุ่ง 3-4 หน่วยปะลุงเอ้ย สั่นก็แต่พี่แล้ว ขึ้นไปให้มันจับ มันหักบ่จับ หากับไข่แน่ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าเขาสิมายกเสาบ่ นัดกันไว้เอาวันศุกร์ น้ำเฮาอยากบกแล้วบ่ บ่ได้เปล่งโซลาร์เซลล์ลง พากันซอยหด น้องน้อยกับน้องอาชากะ
เอาไปมา หวานเป็นดินเขียวยังบ่งาม
<laughs> โพดโพเนาะ ต้นกระทันเฮานี่งามอยู่เด้อ เป็นใบใหม่ เด็กๆโคตรสวน ต้นลำไยตัวนี้คือสิบ่รอดแท้เลย บ่ปรุงใบ หากันบ่ปรุงอยู่ ปรุงยอด
มันก็เบิดคักเลยนะ โอ้ มันมีงูนะในพื้น
โอ้เข่าออกแล้ว
มีงูในพื้นฮะ
เงี้ยงกระดาษ งู
มีเหยียบแน่นนะฮะเนี่ยฮักเรือที่
งามไปแท้ดาว เนาะ ต้นอันนี้นะงามงาม น้องเนยกับฮดสวนซอย เดี๋ยวมือแรงมาจะไปฮด ผลิตให้น้ำเข้าตู้เย็นแหละต้นมะกรูดได้เลย เอาละ ต้นมะกรูดกะเก็บจนว่า <laughs> จนบ่มีใบ
ต้นมะม่วงก็งาม
ต้นมะม่วงก็งามอยู่เด้อต้นนี้ก็งามนั่นนะเนาะ
ต้นอามาน้อยๆนะครับมันขึ้นไปบักยาวเติบ
ต้นนี้นะ
ต้นอามามันอยู่ พวกนั้นพี่เลย เฮ้ยโมนี่กระโปรงไปปุ่มคือการเนาะนี่กระโปรง
ต้นมะม่วงยังไง
โมนี่จะเป็นแอปเปิลได้เบิ่ง
มันใบยาวๆ
มะม่วงแอปเปิ้ลเนย
แอปเปิ้ล
ต้นมะกะทินก็เป็นดอกเบิดแหละผมมันเฒ่า
ม่วงแอปเปิ้ล
ก็เดี๋ยวได้กินหมากแล้วเนาะมะกะทินก็ได้
ให้กูไปเนี่ยก็ดี
ไม่เฒ่าได้เอามาปลูกเนี่ย
ชมพู่ตาย
ชมพู่ตายแล้ว
นี่อันนี้เด้ยังเรืออยู่
บ่แม่นชมพู่ในละครน้องเนยเลย
ยังไงเป็นชมพู อันนั้นก็
ต้นมะเขือนี่
เทียบ ปลูกตั้งสองกก
เอาไปเอามาหดลูก เลยกัน
เครือก็มี นี่มันเครือเป็นพวง
ต้นมะพร้าวเขา บ่ใหญ่ได้เถื่อ
จะรอดจะรอดอยู่บ่
ใหญ่ในแต่ต้นนะต้นบอกมะเขือนะ
นี่
ตอนเอาฝุ่นมาใส่นะจะเอาฝุ่นมาใส่
บัวต้นนี้ไงสิเห็นกันหน่อยกันอยู่ ทำต้น
หมากนาวเขาก็เลยเป็นหมากเดียวเลยบ่
เฮ็ดงานจักเทื่อ
ซีดอยู่นี่ หมากเดียวมาแต่น้ำเขา
สองหน่วย
ยังไม่ได้กิน
หน่วยหนึ่งเก็บไว้ใส่
มันหล่น
ใส่ฝุ่นมันละลาย เอาฝุ่นมาใส่ก่อน ผมมองเท่าไหร่ที่ผมมีการคืบหนาอย่างเลย
เอาใส่เลยหน่อย
ต้นกล้วยเฮาปลูกกัน นี่เด้ต้นกล้วยเฮาปลูก
อันนี้เขาลงเลยปลูกเลย
นี่ต้นกล้วยเฮาตัวนี้
ต้นมะม่วงข้างนั้นได้เลยหดแล้ว เพิ่นหดต้นมะเขือเพิ่น มีหน่ออยู่หน่อไม้ อย่างน้อย ออกแต่สองหน่อนี่บ่ ได้นี่หน่อหนึ่งเนาะป้าหน่อใหญ่เด้อ ทำไมเลี้ยงเนาะ ขึ้นมาหน่อหนึ่ง
ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ต้น
หึ
ต้นข้าวต้นแค่นี้นี่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอ่ะ
ต้นม
ต้นน้ำมาเนี่ยน้องกับผมมือ
ะม่วงซุมนี้ที่เนาะยังบ่ปรุงไปเลย มันคือเก่า เจ้นี่กำลังนี่
น่าก็ได้กินฟรีนะ มันต้นมะพร้าวเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว เหมือนต้นมันคือหูหรอก เพราะว่าใหญ่ขึ้น
พอลำหอมบ่ดิ
อะไรมาปลูกคันหน้าคันกลางนะโอ้มันจะงามได้ ฝนตกฝนตกฝนตก
ฝนตกอะช่วงอะก็ตกพอ ลิ้น ตกบ่แห้ง
มาแซ่ๆอะไรยังกินไม่ถูก มาโพสแต่ต้นไม้ที่
แล้วต้นมะม่วงต้นนึงอะจ้ะ ตายบ่
ต้นมะเงาะ มันเป็นหมากใช่ไหมเนาะแถวหาม
ต้นเดียว ปลูกเบิ่ง แต่ว่าต้นมะขามก็งามไว้อยู่เด้ ต้นมะขาม
ครั้งนี้มันหมากที่แหละ เข้าไปหลอกไปเลย
ต้นมังยมฮักกะหาก็เห็นปุ่งใบแน่ หาเก็บกินก็ตำเมียงตำเนี่ย เหลือใบเลยเหลือใบบ่หลาย อันนี้ต้นดอกจำปาสีขาว เหลือต้นเดียวนี่ว่าจักอันนี้น่ะเนาะ นอกนั้นก็ เบิดแล้ว เขาว่ามันเป็นหากยาเลย
อิหยัง
ใบดอกจำปาสีขาว
เข้มคุยว่าจนใบแห้ง
ตัว ไม่ใช่แมน
ฝนตกฝนตก
พอกันใหม่เด้อป้าลุงเพิ่นหลายที่มาเบิ่งมาชม